สวัสดีค่ะ วันนี้วันคริสต์มาสนะคะ เราอยู่กันที่ภูผาคอฟฟี่แคมป์ค่ะ หรือที่เรียกว่าฟูจิเมืองโอ่งนั่นเอง วันนี้นะคะเป็นรีวิวสั้นๆ เน้นวิวตำแหน่ง B3 ที่เราจองมานะคะ แล้ววันนี้นะคะก็โชคดีมากๆ ฟ้ายามพระอาทิตย์ตกนะคะ เป็นสีชมพู สวยมากๆ มองเพลินกันเลยค่ะ เรามักยอมลำบากในการขนของ แต่ขอให้ได้วิวที่เจ๋งที่สุดเสมอ วันนี้ก็เช่นกันค่ะธีมคริสต์มาสแน่นๆเหมือนเดิม แต่ความสวยนะคะ ไม่ได้ใกล้เคียงวิวตรงหน้าเลยค่ะ อากาศเย็นลงแล้วนะคะ เดินเล่นกันสักหน่อย แอบเห็นขยะเกลื่อนกลาดเลยค่ะ หลายชิ้นเลย ยังไงช่วยดูแลขยะกันด้วยนะคะ ทำให้ธรรมชาติน่ามองขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปเก็บกันค่ะ วิวทิวสนด้านบนค่ะ อันนี้เป็นวิวมองจากร้านอาหารนะคะ ละมุน คนไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้เราสั่งอาหารจากที่ร้านมาค่ะ อาหารที่นี่นะคะค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ รสชาติอร่อย ส่วนเรื่องราคาก็จะเหมือนร้านอาหารดีๆในกรุงเทพเลยค่ะ ทานไปชมวิวพระอาทิตย์สวยๆไป มันเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ความสุขของคนตั้งแคมป์เนาะ ชิลมาก เห็นวิวสวยๆแบบเนี้ย ต้องจองล็อกเท่านั้นนะคะ ลองขอแผนผังจากทางแคมป์ดูก็ได้ค่ะ หน้าสุดก็จะเป็นล็อก B นะคะ และสำหรับเราเราเลือก B3 ค่ะ ก็จะเห็นเงาน้ำภูเขา ต้นสนแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยค่ะ ดีมาก เพื่อนร่วมทริปต้มไวน์สไตล์เกาหลีมาให้ชิมค่ะ อากาศหนาวๆ จิบไวน์อุ่นๆ ก็ดีไปอีกแบบนะคะ ไวน์อุ่นๆ มีกลิ่นหอมเครื่องเทศ ถือว่าดีเลยค่ะ ต้มไม่ยากด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะรีวิวให้ชมค่ะ หอมมากๆเลย เดี๋ยวไปชิมก่อนนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้ 8 โมงเช้า กับอุณหภูมิ 20 องศาค่ะ ยังพอมีไอบนผิวน้ำให้เห็นอยู่บ้าง เดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันก่อนค่ะ เมื่อคืนได้ยินเสียงหมาหอนใช่ไหม
อืม
ฝั่งนู้นใช่ปะ
อืม
มีเรื่องลี้ลับไหม
ไม่มี คนเยอะแยะขนาดนี้
ไม่เหมือนที่ฝันใช่ไหม
ไม่
ก็มา ทานอาหารเช้าจิบกาแฟ ล้างจานเก็บเต็นท์เรียบร้อยค่ะ โซนต้นสนที่นี่สวยมากๆ กางเต็นท์ต้องสวยแน่ๆเลยค่ะ และนี่เป็นโซนคาเฟ่ของเขานะคะ เพื่อนบอกกาแฟอร่อยด้วย จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวภูผาคอฟฟี่แคมป์ค่ะ สวยมากๆ มีโอกาสจะกลับมาใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ขอบคุณมากค่ะ